สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า ตอนนี้คุณอยู่ในรายการโป๊ะแหลกอยู่กับน้องบาร์ตี้
โป๊ะแหลก และพี่นกต่อ
จ้า
สำหรับรายการโป๊ะแหลกของเรานั้นจะเป็นรายการที่รวบรวมความโป๊ะ
อืม
ที่เกิดขึ้นและเป็นกระแสฮอตฮิตในเวลานี้
อ่าฮะ
และเราจะเอามาเมาส์มามอยไปด้วยกัน
เมามอยไปด้วยกันจ้า
สำหรับเรื่องของคำว่าโป๊ะเนี่ยน้องบาร์ตี้ว่ามันควรจะต้องตีความอย่างไรมีความหมายอย่างไรหรือในความคิดของน้องบาร์ตี้เป็นอย่างไร
สำหรับน้องบาใช่ไหมพี่ต่อคำว่าโป๊ะเนี่ยก็คืออาการของคนที่มีพิรุธไม่แนบไม่เนียนมีอะไรผิดแปลกไปจากเดิมแบบมันไม่ธรรมชาติอะไม่
อือฮึ อืม
natural อะไรอย่างเงี้ยมัน ไม่ปกติอ่ะมันคือ
แบบผิดเพี้ยนวิจิตร
โป๊ะหลุดรั่วอะไรอย่างเงี้ยใช่กลุกกุ๊กกุ๊กกลุกกุ๊กกูอ่ะโอ้
เยอะๆ <laughs> ดูแบบไม่เป็นธรรมชาติ
ไม่เป็นธรรมชาติ
วิจิตรปรุงแต่งใดๆ
อืมมีอะไรผิดตาผิดแปลกไปจากเดิมก็คือแบบว่า โป๊ะหรือเปล่าโป๊ะแล้วนะโอ
และในคอนเซ็ปต์แบบนี้เนี่ยใน
้
EP แรกของเราเนี่ย ก็จะเป็นใครไปไม่ได้ที่เขาเป็นกระแสฮอตฮิตที่สุดในเวลานี
อือฮึ ในเว้ลานี้ใช่ไหม
ละครแห่งปีก็ว่าได้
ละครแห่งปีอย่าบอกว่าเป็นเรื่องนั้นใช่ไม่ใช่ ต้องเป็นธิดาซาตานเท่านั้น
เปิดหัว EP เราเลย
รายการที่แบบว่าละครที่แบบว่ากำลังพูดถึงอย่างมากมี
เป็นกระแสมากมาย
ถูกต้องมียอดวิวเนี่ยภายในตาคือ200ล้านวิวแป๊บเดียวเองนะครับทุกคนจริงๆแล้วก็ธิดาซาตานเนี่ยนะจะเป็นละครที่เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดคนเกิดยุค90นะคือจะแบบว่าตั้งตารอคอยดูกันมากเลยว่ามันเป็นละครแบบ
<laughs> อืม
ยุคแห่งปีเลยเมื่อก่อนเนี่ยจะนำเล่นโดยพี่สาวของบาสก็คือพี่พิงกี้สาวิกากับพี่เกรซใช่
อือหือ แต่ว่าพี่สาวอะคือเขาเกิดท้องเดียวกันกับพ่อแม่เดียวกัน
ใช่ใช่เขามีเดียวกันพี่พิงกี้กับพี่เกรซใช่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเอามาทำใหม่เป็นปี 2021 ก็คือเป็นน้องสาวเป็นหลานน้องสาวของในรายการ The Face ใช่ก็มีน้องสกายน้องเทียแล้วก็มีน้องเจสซี่น้องสาวของบาสเองเป็นผู้นำแสดงทั้งหมดเลยจ้า
กูว่ามึงคงได้ยินด้อยมาแหละคนอื่นเขาได้ยินเด่นกันมาหมดแหละ
จริงๆทุกคนทางบ้านบอกว่าบาสได้ยินเด่นน้องๆน้องๆจะได้ยินด้อย
นั่นคือด้อย
นั่นคือด้อย
นี่คือเด่น
อันนี้คือเด่นมาก
<laughs> ยินแบบนี้หลอกหลอนมากเลย
ใช่ไหมทุกคน ทุกคนว่าปะ สำหรับเรื่องธิดาซาตานนี่นะ
อืม อือหือ
มันจะมีความโป๊ะเนี่ยเกิดขึ้นมากมายก่ายกองเลยพี่ต่อทีนี้บาสเลยยกตัวอย่างสัก4ตอนสั้นๆที่เป็นความโป๊ะโป๊ะโป๊ะที่มันแบบว่าทุกคนเนี่ยพูดถึงกันเยอะแยะเนี่ยมาให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกัน
<laughs> อ่าฮะ จัดไป
ว่ามีอะไรบ้างนะ
อือหือ
สำหรับความโป๊ะเรื่องแรกเนี่ยจะเป็นความโป๊ะที่น้องๆทั้งสี่สาวเนี่ยนะก็คือหารายได้เสริมหาเงินพิเศษเพื่อว่าจะนำเงินเนี่ยนะไปจ่ายค่ารับน้องให้กับทางมหาลัยก็เลยคิดกันว่าจะขายข้าวกล่องกันทีนี้ก็เลยปรึกษากันว่าจะทำยังไงดีเพื่อให้ข้าวกล่องเนี่ยมันขายดีมันจะต้องแบบไม่ธรรมดาไม่
จ้ะ น่าสงสาร อ่าฮะ อ่าฮะ
normal ใช่ไหมก็เลยไปปรึกษาเพื่อนสาวก็คือน้องเพิงพิษนั่นเองว่าจะให้ทำยังไงดีก็เลยคิดกันว่า
ใช่
ถ้างั้นก็ เต้น เต้นแล้วก็เพิงเพชรเนี่ยเขาเต้นเก่งก็เลยขอให้เพิงเพชรเนี่ยช่วยสอนเต้นให้ในการโปรโมทเพื่อขายข้าวกล่องทีนี้เราไปดูกันว่ามันเกิดความโป๊ะอะไรกันบ้างไปดูกันเลยจ้าคลิปมา
อืม อ่ะฮะ คลิปมาจ้ะ
ยังไม่มีชุดเต้นกันเลยอ่ะ
นี่เป็นคลิปแรก
นี่ก็คือคลิปแรกนี่ทวนก็บอกว่าเพิงเพชรเธอสอนฉันหน่อยสิ
อืม
แล้วก็โอเคได้มาฉันสอนให้ฉันสอนให้ฉันสอนให้
แต่พ็อปได้อยู่นะคือ
เสื้อผ้าหน้าผมได้
เสื้อผ้าหน้าผมได้อยู่นะพ็อปได้
ทีนี้มาดูท่าเต้นกันปั๊ม
โอ้โหแม่เจ้า
ป๋อมฟ้าวฟูม
<laughs> ให้ได้อย่างนี้
นี่ ทีแรกตอนดูนึกว่าเต้นสอนเต้นมอเตอร์โชว์นะเนี่ย แข้งขายาวสะบัดผมยกซ้ายยกขวา
<laughs> สาบานว่านี่คือการซ้อมเต้นไปขายข้าวกล่อง
นี่แค่ซ้อมเต้นยังไม่ถึงวันจริงเดี๋ยวเราไปดูวันจริงกัน เดี๋ยวเราไปดูที่วันจริงเลยจ้ะ
โอ้โห
เสื้อผ้าหน้าผมพร้อมฟอร์บับเบิลพร้อมเห็นไหมถาดเสิร์ฟพร้อม
พ็อปมี
รถด้วยนะพี่ต่อนี่ถ้าเกิดว่าหนูไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวก็คือถ้ามาดูปุ๊บ มอเตอร์โชว์จ้ะ งานมอเตอร์โชว์แน่ๆจ้า
นี่ถ้าไม่มี location ไม่รู้เลยนะว่าขายที่มหาลัยอันนี้พี่นึกว่า
ขายหน้ามหาลัยอันนี้คือขายหน้ามหาลัยเห็นไหมสเต็ปดังเลิศนี่ถ้าเป็นหนูหนูไม่มาขายข้าวกล่องนะ50 60หนูไม่ขาย หนูไปทำงานมอเตอร์โชว์ค่ะ
นี่พี่นุ๊กต่อดูว่าอยู่ในงานวันสงกรานต์คือเขามีการสาดน้ำอะไรกันหรือเปล่าโอ้เพราะเต้นกันที่สุดฤทธิ์สุดเดชมากมาย
โอ้ โห เต้นแบบเนียนมากไม่โป๊ะเลยสเต็ปเด็กมหาลัยทั้งนั้นไม่ใช่สเต็ปของเด็กเต้นเลยจริงๆไม่สเต็ปของนักเต้นเลยจริงๆไม่โป๊ะเลย
ข้าวกล่องแบบนี้มีพันหมดพันบอกเลยมีหมื่นหมดหมื่นขายหมดแน่นอนตรงนี้
นี่ตกลงว่าโรงเรียนนี่คือโรงเรียนนานาชาติหรือว่าโรงเรียนสอนเต้นเอาดีๆเอายังไง
โอ้โห
เอายังไง
เต้นเต้นแบบแดนเซอร์ที่
นี
ยอมสยบ่เลย
แค่ความโป๊ะแรกแล้วนะพี่ต่อ
โอ้โห
เดี๋ยวความผิดของเรื่องความโป๊ะเนี่ยมันจะมากขึ้นเรื่อยๆเป็นความโป๊ะที่สองก็คือ
จัดต่อ
พล็อตเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบว่าน้องทานใส่อีกแล้วหารายได้หาเงินไปจ่ายค่ารับน้องอีกแล้วแต่ว่ารอบนี้ก็คือแบบว่าถ้าเกิดวันนี้ไม่จ่ายเนี่ยก็คือต้องออกจากโรงเรียนเท่านั้นน้องก็เลยเครียดมากเพื่อนสาวอย่างบาวิตาเนี่ยก็เลยพาไปในที่ที่นึงก็ไปหารายได้เสริม
อือฮึ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือก่อนหน้านี้น้องน้องเขาไปเต้นขายข้าวกล่อง
งานนี้ก็เต้นอีก
ยัง ยังได้เงินมาไม่พอ
ไม่พอเพราะว่าในหนังเนี่ยในละครเนี่ยก็คือแบบว่า โดนแบนห้ามขายต่อพระเอกไม่พระเอกแบน
อ๋อพระเอกแบน
เลยต้องไปหาอาชีพอื่นเสริมอื่นเพื่อที่จะมาหาเงินต่อ
จริงๆจริงๆพวกน้องเขาทำอาชีพสุจริตนะถึงแม้ว่าพวกน้องเขา
จริงๆจริงๆหนังเรื่องนี้คือแบบว่า
จะเลื้อยมากไปนิดนึง
น้องทางสายคือสู้ชีวิตมากสู้ชีวิตมากจริงๆแล้วก็ทีนี้เราไปดูกันว่า
เออ เทพอะเนาะ
ความโป๊ะที่สองเป็นอะไร
อ้าว
นี่ วาดลวดลาย วาดลวดลาย
ไอ อันนี้คือเหมือนอยู่ในผับในเทคแล้วนะเนี่ย
เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปเจอพระเอกบังเอิญโป๊ะไงเจอพระเอกแล้วก็ตกใจตกใจแล้วยังไงแล้วยังไง แล้วยังไง
คือยังไงต่อ
นางลื่นล้มจ้าแต่ดูท่านาง คืออะไรคืออะไรการที่เราล้มใช่ไหมพี่ต่อแล้วคือมือเนี่ยมันพลาดตกเนี่ยท่านี้คือจริงๆถ้าเป็นหนูตกนะคือวงแตกนะคือหัวทิ่มขาชี้ฟ้าจ้าพี่ต่อ
หัวต้องนำลงมาก่อนเลยนะทรงนี้หัวต้องนำ
ใช่แต่คือ อันนี้คือล้มแล้วแบบว่ามือลื่นปุ๊บคว่ำแต่ว่าหน้านี่คือเชิดมาอยู่ที่บ่าพระเอก ยังไงยังไง ไอไม่เข้าใจ
แต่อันเนี้ยพี่นกต่องงนิดนึงว่าเดี๋ยวนะ
ไอไม่เข้าใจ
คือก็ไม่ควรไปเจอพระเอกในสถานที่แบบนี้หรือเปล่า
พระเอกไปเที่ยวพอดีบังเอิญพระเอกไปเที่ยวพอดีไงแล้วนางเอกก็แบบบังเอิญไปรับงานเต้นพอดี ก็เลยแบบว่าบังเอิญโป๊ะโป๊ะซ้อนโป๊ะซ้อนโป๊ะ
พระเอกใช่ไหมที่เป็นคนห้ามไม่ให้เต้นในมหาวิทยาลัย
ใช่
แต่ว่าพระเอกไปชมโคโยตี้ที่แบบนี้ทั้งที่ก็ห้ามไม่ให้เขาเต้น
โป๊ะซ้อนโป๊ะแล้วได้ข่าวมาว่าค่าจ้างค่าตัว 3,000 นะพี่ต่อ 3,000 ไม่รวมทิป
อุ้ยตาย
หนู หนูลูก เอ็นด
3,000หนูทุ่มสุดฤทธิ์จากกับ300,000
ู เอ็นดูต้องไปดูนางเต้นนะ number one นะจ๊ะ
แต่เด็ดตรงท่าลงนี่แหละคือไม่รู้ว่าลื่นลงมาอีท่าไหนอาจจะมีกลับตัว somersault ตีลังกา360องศาหรือใดๆ
ก็ step การลงของนางเต้นงานการ balance ตัวน้องก็เลยอาจจะแบบออกมาเป็นท่านี้ก็เป็นได้
คือถ้าเป็นพี่นกต่อทรงเนี้ยคือหมอนรองกระดูกคงเสื่อมอ่ะคืออาจจะทับเส้นประสาทไปเลยก็ได้
ก็เข่าข้อเราอะเนาะเข่าข้อเราก็คืออีกแบบนึงไงว่าเด็กมันก็ไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวพาไปต่อกันคลิปที่3จ้า
จัดไป
แล้วก็คลิปโป๊ะที่3ของเราก็คือเป็นคลิปที่
อือหือ
นางเอกกับน้องโยตาเนี่ยก็คือใช้พลังวิเศษนะคะในการที่จะเปิดประตู
อือหือ อ่าฮะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเกิดความโป๊ะยังไงเกิดขึ้นบ้าง นี่นะเห็นไหม
อืม
คือใช้นางไล่เวทมนต์แล้วก็
นางร้ายนะนางร้าย
เปิดประตูออกมา เสร็จเรียบร้อยแต่มันโป๊ะตรงที่ว่า เนี่ยก็คือประตูอะอยู่แค่เอื้อมอะพี่ต่อแค่เอื้อมแต่ไม่ใช่มือเปิดใช้พลังก็เลยเป็นกระแสที่แบบว่าโลกโซเชียลเนี่ยพูดกันเยอะมากก็บางกระแสก็ว่า ช่วงนี้มันเป็นอะไรนะโควิดใช่ไหมเป็น social distancing ก็คือแบบว่าเป็นระยะห่างลดเว้นการสัมผัสก็ ก็ ติ้ง ก็ต้องเข้าใจนางนะหรือว่าอีกกระแสนึงเขาก็บอกว่าอะไรนะก็คือ
คือทรงเนี้ยพี่นกต่อมองว่า แค่เอื้อมมือไปเปิดแล้วเอามือมาเช็ดแอลกอฮอล์หรือเช็ดกระดาษทิชชู่ฆ่าเชื้อจะดีกว่า
ใช่ โอ้กระแสคือแบบว่าทำไมไม่ใช่มาเปิดแค่เอื้อมเองอะไรอย่างเงี้ยบางกระแสว่าก็น้องก็เรียนภาษาเวทมาแล้วก็นิดนึงเดี๋ยวใช้แล้วเพียงไง ให้ได้ใช้นิดนึงให้ได้อวดพลังนิดนึงว่าเรียนมาหลายวิชาเรียนมาหลายขั้นตอนแล้วต้องเข้าใจน้องหน่อย
ทำได้ทุกอย่างขนาดนี้
แต่จริงๆอ่ะก็คือจริงๆถ้าเกิดว่าจะไม่ให้โป๊ะใช่ไหมก็คือ อัดสะเดาะกรแบบไปกุญแจแบบล็อกอะ
เออเออเออ
คือจะไม่โป๊ะอันนี้คือแค่แบบว่าง้างออกก็เปิดได้แล้วว่าเนี่ยเราโป๊ะ
<laughs> พลังนางลึกล้ำมากบอกเลย
เราโป๊ะไง ต่อไปพี่ต่อเป็นคลิปโป๊ะคลิปที่4ของเราก็คือพล็อตเรื่องนี้นะแบบว่าเป็นการแข่งเต้นของน้องทั้งสี่สาว
ต่อกันด้วยคลิปสี่ อืม อ่าฮะ
ก็คือว่าเหมือนน้องทานใสเนี่ยเข้าไปสร้างหนี้เอาไว้แล้วก็ต้องหาเงิน1
อืม
ล้านบาทเนี่ยเพื่อมาใช้หนี้กับทางมหาลัยให้กับคุณแม่ของพระเอกใช่ไหมแล้วก็
ชีวิตเนี่ยวนเวียนกับการหาเงินหาทองเนอะ
น้องขยันน้องเป็นลูกกตัญญูจริงๆแล้วก็เลยฟอร์มทีมขึ้นมาเพื่อจะแข่งเต้นเพื่อชิงรางวัล1 ล้านบาท
อ่าฮะ
แล้วก็ไปดูกันว่ามันเกิดความโป๊ะอะไรเกิดขึ้น นี่นะ
อือหือ
ดูนะดินมานะ
อ่า
น้ำมานะ
อือหืออืม
ไฟมาจ้า
อืม
ลมก็มา
ให้ได้อย่างนี้ให้ได้อย่างนี้
คือตกลงนี่แข่งเต้นหรือว่ามายากลหรือยังไงเสกดินเสกน้ำเสกลมเสกไฟหรือยังไง
เป็นคู่แข่งคงต้องยอมแพ้เลยนะทรงเนี้ย
อันนี้คือแบบว่าอันนี้คือเป็นการสเต็ปแบบว่าเปิดตัวนี่อันนี้เป็นน้องเพิงพิษวาดลวดลายเห็นไหม ขยับมือมีไฟขยับมือมีไฟ ไม่ธรรมดาอ๋อ ไม่ธรรมดา น้องไม่ธรรมดานี่ถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงก็คือเวทีไฟไหม้นะ
มี
ก็คือคนดูคือต้องตายอ่ะต้องถูกไฟคลอกเอาจริงๆอันนี้คือเรายกตัวอย่างมาแค่แบบของน้องเพลิงพิษนะก็คือถ้าไปดูของน้องทานใสหรือของ
มีโอกาสวอดวายทั้งเวทีทั้งสตู
น้องตาเนี่ย มีเต้นแล้วมีฝนตกโปรยลงมามีน้ำมีพายุน้ำเต้นแล้วก็มีลมโอ้ โห
คือ
โหมโลงมากนะ
อยากเข้าใจความคิดเห็นของกรรมการว่าเออเห็นอย่างเงี้ยถามจริง
ยังไงก็ต้องชนะแหละใช่อย่างเงี้ย
พี่รู้ต่อว่าเป็นถ้าเป็นพี่รู้ต่อเป็นกรรมการพี่รู้ต่อคงต้องวิ่งก่อนเพราะเฮ้ยนี่กูกำลังเจออาเซียสิ่งใดอยู่เนี่ย
ไม่ ในหนังนะก็คือกรรมการแบบว่าพอมีไฟนะกรรมการก็อย่างเงี้ย ร้อนแบบโดนเหมือนกับโดนแบบเปลวไฟแต่ร้อนแต่คือไม่หนีนะร้อนแต่ไม่หนีไงแค่แบบโอ๊ยร้อนโอ๊ยร้อนแต่ไม่หนี
<laughs> ไม่หนีด้วย
แล้วถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยได้ดูธิดาซาตานในเมื่อภาคเก่าใช่ไหมคือพี่เกรซพี่พิงกี้ของหนูเนี่ยก็คือเต้นแค่แบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคือแค่นี้ก็คือชนะแล้วว่าแต่คือ
อืม
เวอร์ชันใหม่คือแบบว่าอลังการงานสร้างมาก
พี่รู้ต่อมาตรงที่ทำไมไม่มีใครคิดจะนิมนต์เจ้าอาวาสหรือใด
นี่ถ้าขนาดนี้ก็คือไฟไหม้นะพี่ต่อ
ๆ มามาดูซิว่ามาแก้ขุนใสมาไล่ผีหรืออะไรก็ได้เพราะดูนางไม่ใช่มนุษย์แล้วในชั่วโมงนี้
แต่คือหนังไงละครไงดูไม่ออก
<laughs> ดูไม่ออก
ดูไม่ออก
ส่วนที่แบบคิดว่าเป็นเอฟเฟกต์
แล้วฉากนี้คือเป็นฉากในตำนานที่แบบว่าทุกคนเนี่ยพูดถึงเยอะมากแล้วมีการเอาไปทำล้อเลียนใน TikTok คือเยอะมาก
อืม
เป็นฉากที่ดังที่สุดเลยในละครเรื่องนี้ก็คือฉากเต้น
นี่ใครเป็นแฟนนางไม่ได้เนี่ยกอดกอดเป็นไฟลุกกอดเป็นไฟลุกเนี่ยน่ากลัวมาก
ต้อง ตายในกองไฟจ้ะ
เออ <laughs> แต่กองไฟแต่กองไฟด้วย
และนี่ก็เป็นแค่คลิปเล็กๆสั้นๆแค่ตัวอย่างแค่4คลิปของความโป๊กที่เกิดขึ้นในละคร
อ่าฮะ
ที่เราที่บาร์เนี่ยเอามาให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมรับโป๊ะไปด้วยกันนะ
เออ
ก็ต้องขอบคุณละครเรื่องธิดาซาตานด้วยที่ว่าให้เราเนี่ยนำ
ธิดาซาตาน
มาออกอากาศเล็กๆน้อยๆขอบคุณช่องทางการเอาคลิปมาคือ TikTok ด้วยที่เอาคลิปของคนนู้นคนนี้มาตัดต่อนะแล้วก็
ก็ถือว่าเอามาสนุกสนานกันเนาะ
ใช่
สำหรับคลิปนี้ของเราหากมีสิ่งใดผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็
ยังไงฝากติดตาม
ถูกต้องฝากติดตาม Subscribe ให้พวกเราด้วย
ใช่แล้ว
พบกันใหม่ EP หน้า
สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
สวัสดีจ้า